สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ BQC Variety Podcast ครับ ผมธนกฤต จรัสรุ่งชวลิตหรืออาจารย์ทีเจครับ
กับดรณพิชญา พชรปิยังกูรหรือดรออมค่ะ
ครับ วันนี้เป็นเราจะมาคุยกันเรื่องของใส่ใจกับเผือกอ่า
เผือกร้อนๆค่ะ เผือกร้อนๆมาแล้วค่ะพี่ทีเจ
ว่ามันมีความแตกต่างยังไง เพราะว่าในบางสถานการณ์เนี่ยบางทีเราก็อุ๊ยเรารู้สึกดีจังเลย มีคนมาใส่ใจเราอะไรเงี้ยเนาะและในขณะเดียวกันในบางกรณีหรือในบางคนแม้จะคนเดียวกันก็ตาม เราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมต้องมาเผือกกับฉันด้วยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่บางครั้งการเผือกมันก็เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งนะพี่ดีเจ
อืม
ในในโทรศัพท์ออมเนี่ยมีสติกเกอร์ไลน์นะที่เขาเขียนว่ารอเผือก <chuckles>
อืม
ซื้อมาไว้เพราะเอ๊ะมันดูน่ารักดีมันดูตลกดีแต่ก็ไม่เคยใช้อะนะแต่ว่าเห็นแล้วมันก็ขำอะ
นึกถึงสมัยเด็กๆที่มันจะมีสติกเกอร์ที่เขาชอบไปแปะหลังเพื่อนแปะ
อืม อืม
เราใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมเราก็ไปแปะหลังเพื่อน
เออ
อนุญาตให้เผือกได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่โอ้ยทันทันเล่นมุกนี้นี่อายุไม่น้อยนะเนี่ย
ไม่รู้เด็กเด็กสมัยนี้ยังมีเล่นกันอยู่หรือเปล่าเนาะ
เออ ค่ะเผือกเนาะเราเราก็เพี้ยนเนาะเพี้ยนเพื่อให้เขาดูสุภาพขึ้นดูน่ารักตลกขึ้นเนาะ
อ่า อืมอืม
แต่จริงๆแล้วมันก็แบบแฝงมาด้วยความไม่พอใจเล็กๆได้ไหมคะ
อืม แล้วในสถานการณ์ของการใส่ใจกับเผือกเนี่ยมันก็จะมีหลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นคนในคนในบ้านกันเองอ่าบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะพ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ปะ
อืม ใช่ อืมค่ะ
หรือในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเจ้านายบางทีเราก็รู้สึกว่ารู้เจ้านายใส่ใจบางทีก็รู้สึกว่าเจ้านายเผือกเราอีกแล้ว
อืม อืม เผือกจังเนาะ
เนาะหรือเพื่อนร่วมงานหรือต่างหน่วยงานก็ตามแต่เนาะ
ค่ะ
คือไอ้คำว่าใส่ใจกับเผือกเนี่ยมันอยู่ในอยู่ได้ในทุกสถานการณ์เลยแหละ
<chuckles> ออมขออธิบายคำว่าเผือกนิดนึงพี่ดีเจอ่าออมถามพี่ดีเจก่อนดีกว่าในมุมของพี่ดีเจพี่ดีเจคิดว่าเผือกแปลว่าอะไรคะก็จะเน้นเสียงทำไมเนี่ย
ประมาณแบบเหมือนเขาล่วงล้ำหรือเลยกำแพงหรือเลยเข้าเข้าเข้ามาในพื้นที่เราในที่เราไม่ได้อนุญาตอ่ะ
<chuckles> ก็คือยุ่งเรื่องชาวบ้านนั่นเองใช่ไหมเข้าไปยุ่งในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนั่นเอง
เออ อืม
ใช่ไหมคะเราไม่ได้ไปมีส่วนในเรื่องนั้นเลยแต่ว่าขอเข้าไปยุ่งหน่อยเถอะ
อืม
เช่นเราเข้าไปดูข่าวดารา
อืม
ใช่ไหมไปดูตามติดวิถีชีวิตเขาแล้วก็ไปคอมเมนต์นู้นนี้เขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างชัดเนาะ
อืม อืม
มันก็ยังมีเรื่องอื่นๆบางทีเรื่องป้าข้างบ้านมายุ่งกับเรื่องของเราใช่ไหม
เออเนาะ
เราก็แอบดูคนอื่นผ่านรูรั้วมีมีรูว่างๆอยู่ก็แอบดูผ่านช่องประตูอะไรเงี้ยแบบบ้านบ้านแบบติดติดกันอะไรเงี้ยใช่ไหม
พอพูดว่าปลาข้างบ้านนึกถึง ประมาณแบบร้านร้านเสริมสวยอะ
<chuckles>
เพราะว่าร้านเสริมสวยมักจะเป็นที่กระจายข่าวในหมู่บ้าน
อา เป็นที่เก็บ
เนาะ
เก็บข้อมูลของคนทั้งหมู่บ้านเลย แบบนี้ แล้วก็เป็นที่กระจายสัญญาณข่าวนี้ด้วย ใช่ไหม อืม คือจะบอกว่ามันมีข้อมูลนะพี่ทีเจอยู่ในหนังสือ Sapiens
อืม
ว่าการที่มนุษย์จับกลุ่มนินทาเนี่ย มันคือวัฒนธรรมการเป็นมนุษย์เลยนะ
อืม
มันทำให้เราขยายความร่วมมือ
อืม
นะคะ แล้วก็ เอ่อ ขยายความช่วยเหลือ มันทำให้เราเกิดความสามัคคีและรวมพลังกันได้ ซึ่งน้องสัตว์ทำไม่ได้นะ
อืม
อืม
ใช่ใช่
มันเป็นวัฒนธรรมองค์กรของการเป็นมนุษย์เลยนะคะ
อืม
การเผือกทำให้เรามีวิวัฒนาการมาจนถึงวันนี้นะ
อ่ะ
จะว่าไปความเผือกเนี่ยมันมีประโยชน์
อืม
<chuckles>
ต้องขอบคุณเขาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ มันคือการมาคุยเรื่องเม้าท์มอยอื่น ๆ ที่มันไม่ใช่เรื่องหนัก ๆ เนาะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของเรา พูดไปก็สร้างความสัมพันธ์ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น แต่ความสัมพันธ์ดีขึ้น
อืม
นะ คุยเรื่องเดียวกันก็คุยกันรู้เรื่อง คุยคนละเรื่องก็ย้ายกลุ่ม
อ่ะโอเคคราวนี้เรามาพูดคุยกันในมุมว่าแล้วใส่ใจกับเผือกมันมีเกณฑ์หรือมันมีหลักในการพิจารณาอย่างไร
เราจะวัดยังไง ใช่ไหมว่ามันเป็นใส่ใจหรือยุ่งแล้ว เริ่ม เริ่ม เริ่มไม่ใช่ที่ของเธอแล้ว ใช่ไหม
อืม
คือบางครั้งเนี่ยบางทีเราก็ไปเผือกเนาะ หรือบางทีเราก็ถูกเผือก
อืม
ใช่ไหมคะ ออมขอเล่าในมุมของคนที่ถูกเผือกก่อนแล้วกันเนาะว่าเราจะพิจารณาอย่างไรว่า เนี่ยเผือกละ
ข้อที่หนึ่งคือ
ข้อแรกเลยค่ะ เขามีความรู้และมีประสบการณ์มากพอที่จะมาคุยกับเราเรื่องนี้ไหม
อืม
ถ้าไม่มีทั้งความรู้ ไม่มีทั้งประสบการณ์ แต่อยากพูดเฉยๆ ก็จัดเข้าลิ้นชักเผือก
อืม
ได้ไหม
ได้ได้ได้เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆเนาะแล้วก็เขาก็มาถ้าเขามีความรู้แล้วเขาให้ความรู้เราอย่างเงี้ยก็โอเคเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาก็ไม่มีความรู้แต่เขาก็ยังมามามาเล่าอะไรให้เราฟัง
ใช่
เราก็อาจจะจัดเขาไปอยู่ในกลุ่มเผือกได้
จริง ๆ เนี่ยเขาอาจจะแค่มีความตั้งใจอยากจะมาผูกมิตรกับเราก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรอะ
อืม
เขาเห็นเราคุยเรื่องนี้อยู่ เขาอยากเป็นเพื่อนกับเรา
อืม
หรืออยากอยู่ในวงสนทนาด้วย หรืออยากมีตัวตน ณ ที่ตรงนั้น
อืม
เรื่องของเรื่องออมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของอยากรู้จักอะ อยากรู้จักให้มากขึ้น
อืม
อยากมีความสัมพันธ์ด้วย
อ่า
ไม่มีความรู้หรอก แต่ขอคุยด้วยหน่อยสิ
อ่า
แบบเนี้ยได้ไหม
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มองไม่ไม่มองเจตนาที่อุ๊ยเขามาเผือกเราแต่เรามองในมุมว่า
อืม อืม
เขาอยากหาเรื่องคุยกับเราใช่ไหมอืม
ใช่อยากผูกมิตรนะคะ ถ้า ถ้าโยนเข้าไปในลิ้นชักเผือกเสียเลยทีเดียวอาจจะร้อนเกินไปเนาะ
อ่าอ่า
อาจจะดูแบบรุนแรงตัดสินเกินไปนิดหนึ่ง
อืมอืม
อาจจะลองมองในมุมที่มันเบาลงนิดหนึ่งว่า อะ โอเค เขามาผูกสัมพันธ์
อ่า
นะ เผื่อว่าจะได้คุยกันในอนาคตเป็นเรื่องอื่น ๆ
แล้วในมุมของ อันเมื่อกี้เรามีคนมาเผือกกับเราใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเราแน่นอนเหมือนเราในมุมของถ้าเราอยากจะไป
คุย
คุยกับชาวบ้านกับคนอื่นเนาะเราก็ต้องพิจารณาด้วยเช่นกันว่าเอ๊ะเรามีความรู้ในเรื่องนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ เรามีประสบการณ์มากพอไหมอย่างบางครั้งเราต้องขึ้นเวทีเนาะพี่ทีเจ
เนาะ อืม
หรือเราต้องถือไมค์เพื่อที่จะคุยอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็อาจจะต้องออกตัวไว้นิดหนึ่ง โอเค เราไม่ได้อยู่ในส่วนนี้จริง ๆ นะ อันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวจากมุมมองที่มี
อืม
จากความรู้ที่มีและประสบการณ์ที่เรามีเพียงเท่านี้
อ่า
อาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดนะคะ
ใช่ อืม
ได้ไหม
ได้ได้ได้
อืมเป็นแค่มุมมองนิด ๆ เล็ก ๆ นิดหนึ่ง แต่ว่าคือข้อมูลเราน้อย เราก็ไม่ ไม่ ไม่กล้าวิจารณ์เนาะ ก็ออกตัวไว้ก่อนเนาะ
เช่นกันเหมือนเวลาเราทำคลิปเนี่ยเราก็เราก็ทำบนประสบการณ์ความรู้หนังสือที่เราเคยอ่านครูบาอาจารย์ที่เคยสอนเราเนาะเราก็
อืม ค่ะประสบการณ์ที่มี
เราเล่าเท่าที่เท่าที่มีประสบการณ์เนาะ
ใช่ ใช่
เราก็ไม่ได้รู้ไปเสียทั้งหมดนะอืม
อืม ค่ะ
โอเคอันนี้คือข้อแรกก็คือเรื่องของความรู้นะ
ข้อที่ หนึ่งข้อที่หนึ่งความรู้และประสบการณ์
อืม
ค่ะ
ข้อที่สองล่ะ
หน้าที่ค่ะพี่ทีเจ
อืม
เรามีหน้าที่ที่จะต้องเข้าไป ทำ หรือเข้าไปยุ่งในสิ่ง ๆ นี้ไหม
อืม
เช่น ถ้าเป็นคุณครู คุณครูก็มีหน้าที่สอน ใช่ไหมคะ
อืม
เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่พูดคุย ดูแล ตักเตือนใช่ไหมคะ
อืม
แต่ถ้า ณ ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของเราเลย
อืม
แต่ขอเข้าไปคอมเมนต์หน่อยเถอะ เผื่ออะไร ๆ มันจะดีขึ้น
อืม
หรือคอมเมนต์เพื่อระบายอารมณ์
อืม
ไปโกรธอะไรมาก็ไม่รู้ แต่เห็นคอนเทนต์นี้ โอ๊ย ไม่ถูกใจ ขอเสียหน่อยเถอะ
อืม อืม
ค่ะ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องของหน้าที่แล้ว
อืมงั้นบางทีเราเองก็อาจจะมีหน้าที่ต้องที่ต้องไปจัดการอะไรบางอย่างเนาะ
ใช่
และในในมุมอีกมุมหนึ่งที่เราถูกกระทำ
อืม อืม
เราเป็นผู้มีอีกคนนึงเขามายุ่งกับเราเนาะ
อือฮึ
เราก็ให้พิจารณาว่าเอ๊ะคนที่เขามายุ่งกับเราเนาะเขาก็มีหน้าที่ใช่ไหมเช่น
อืม
เขาอาจจะเป็นเจ้านาย
ค่ะ
<laughs> แน่นอนเขาก็ต้องมีหน้าที่มาพูดคุยกับเราเนาะ
ใช่
อืม
ที่เรียกว่าคู่กรณีและผู้ไกล่เกลี่ย
อืม
ใช่ไหมคะ มันก็จะมี สอง ฝ่าย ใช่ไหม ใครคือคนตรงกลางที่สามารถไกล่เกลี่ยได้ไหม
อืม
ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นแบบ เออ ป้าข้างบ้านเกือบจะทั้งหมดเลยไหมเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ลองพิจารณาว่าเราอยู่ในโหมดไหน เป็นคู่กรณี กรณีไหม หรือทำตัวเป็นป้าข้างบ้านอยู่
อืม
นะคะ มีหน้าที่หรือเปล่า
เนาะหรือเป็นแค่คนดูบนข้างเวที
อืม
<laughs> อะไรอย่างนั้น
อืม ค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะพี่ทีเจ
อืม
ให้พิจารณาที่ความหวังดีหรือประสงค์ร้าย <chuckles>
อืม
เขาหวังดีกับเราไหมเนี่ย ไอ้ที่เขาพูดเนี่ย ถ้าเขาหวังดีอะ
อืม
เขาอาจจะอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี หรือเขาอยากจะเห็นเรา แฮ มีความสุขขึ้นก็ได้นะ
อืม
หรือถ้าเขาไม่ได้คิดดีกับเราเลย ไม่ได้ชอบหน้าเราเลย หรือไม่ได้คิดอยากจะเห็นอะไรดี ๆ ในเราเลยเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นประเภท เอ่อ ขอฉันระบายอารมณ์หน่อยเถอะ ฉันเหม็นเธอ
อืม
ได้ไหม
ใช่ใช่
อืม
ก็อันนี้มันเป็นเรื่องของความหวังดีซึ่งเราต้องพิจารณาเนาะว่าคนที่เขามามาเกี่ยวข้องกับเราอ่ะเขาเขามีเจตนาหวังดีหรือเขาหวังไม่ค่อยดี <laughs> หรือหวังอย่างอื่นเนาะก็ลองลอ่งต้องพิจารณาดู
ใช ถ้าหวังดีเนี่ยอาจจะเก็บเข้าลิ้นชักใส่ใจ แต่สามารถช่วยได้หรือไม่ได้ในอีกเรื่อง
อืม อืม
ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าหวังไม่ดีเนี่ยก็ก็อาจจะเข้าลิ้นชักเผือกได้เลยเต็ม
เพราะฉะนั้นอย่างพูดถึงพ่อแม่อย่างเงี้ยที่เขาอาจจะมาปลุกเราอีกแล้วมาเรียกเรากินข้าวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็แน่นอนพ่อแม่หวังดีแน่ๆอ่าใช่ไหม
ๆค่ะ ใช่ๆ อืม ใช่ค่ะแต่ว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านอาจจะมีคลังคำศัพท์น้อย
อืม อืม
เนาะ คือก็หวังดีนั่นแหละ แต่ว่าคิดไม่ทันนะ คิดอะไรได้ก็พูดออกมาเลย ไม่ทันได้แต่งประโยค
อ่า
น้องๆเด็กๆหรือเราเองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องของเราได้ไหมล่ะอืม
อืม
ใช่ไหม บางทีเสาร์อาทิตย์ โอ้โฮ ต้อง ต้องตื่นแต่เช้าด้วยเหรอ อะไรแบบนี้ หรืออาจจะมีอะไรที่มันแบบรุนแรงทางจิตใจมากกว่านั้นก็ได้นะคะ
อืม
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องมองให้ทะลุคำพูดนิดนึงว่ามันเป็นการหวังดีหรือเปล่า
หรืออีกการหนึ่งที่พี่นึกถึงก็คืออย่างสมมติว่าลูกอ่ะไม่กินข้าวเย็นแล้ว
ค่ะ
อ่าเลิกกินข้าวเย็นเพราะว่าจะทำ ไอ เอฟ บางทีพ่อแม่ก็อาจจะไม่เข้าใจว่า ไอ เอฟ คืออะไรแล้วก็อาจจะอาจจะมาบอกกับเราว่าทำไมไม่กินข้าวเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะอย่างเงี้ยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ป่วยใช่ เดี๋ยวก็ไม่แข็งแรงหรอก
อ่า
ออมเคย ออมเคยค่ะ ตอนที่ทาน ไอ เอฟ ช่วงแรกๆ ที่บ้านก็จะแบบ นี่ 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 นี่เรียนจบด็อกเตอร์ภาษาอะไรอ่ะ ทำไมไม่ดูแลร่างกายเลย
อืม
หาแต่เงินเหรอ
<laughs>
ทำแต่งานเหรอ นี่ร่างกายอยู่กับเราทั้งชีวิตเลยนะ
อ่า
ทำไมไม่ใส่ใจเรื่องเล็กๆแค่นี้ มาเป็นชุดเลยค่ะ เราก็แบบรู้สึกถูกตำหนิ
อืม
ฟังเราก่อนได้ไหมเนี่ย แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ก็อ้าวไม่เป็นไร เขาก็คงหวังดีนั่นแหละ
อ่า
ก็ไม่เป็นไร ก็ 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 ก็ยัง ก็ยัง ไอ เอฟ อยู่นะคะ ก็หลังๆก็เข้าใจกันได้มากขึ้น ก็เลิกพูด
อืม
พูดจนเหนื่อยแล้วก็ไม่พูดเอง
อืมอ่า
อันนี้คือความหวังดีค่ะ
ครับอันนี้คือประเด็นที่สามในการพิจารณาเนาะมาหัวข้อที่สี่ครับในการพิจารณาว่าเป็นใส่ใจหรือเป็นเผือกเราจะดูจาก
อืม ออมชอบข้อนี้มากๆ พี่ทีเจ
อืม
ดูจากความศรัทธาค่ะ
อืม
อืม ความศรัทธาเนี่ย ถ้าตามมิลินทปัญหาเนาะ ที่พระนาคเสนตอบ พระเจ้ามิลินศรัทธาแปลว่าอะไร ศรัทธามีสองลักษณะค่ะ คือผ่องใสกับแล่นไป
อืม
คำว่าผ่องใสเนี่ยคือนึกถึงแล้ว โอ้โห ใจฟู
อืม
นะ นึกถึงแล้ว โอ้โห มันแบบมีพลังอะนะ แล้วแล่นไปนี่คือฉันอยากเป็นแบบเธอจังเลย
อืม
ฉันอยากเป็นแบบนั้นบ้างจัง แล้วฉันก็จะตามเธอไป ฉันจะเป็นให้เหมือนเธอให้ได้ เธอเป็นไอดอล เธอเป็น role model
อืม
อันเนี้ยค่ะ เวลาที่เราศรัทธาใคร เรารักใครเนี่ย เราเห็นใครเป็น role model เนี่ย เราพร้อมที่จะเชื่อเขาทุกอย่างเลย
ใช่แม้ว่าเขาจะต่อว่าเราด่าเราแรงๆแต่ถ้า
อืม
ถ้าเราศรัทธาเขาอ่ะต่อให้เขาต่อว่าเราแรงๆเราก็ยัง ก็ยังรักอะเราเรายังเราเราเรายังศรัทธาเขาอยู่อะ
ใช่ ใช่มันเหมือนแบบเรา
เนาะ
เรา ส อะ อะ สมมุติเอาเรื่องของแฟนก็ได้อะ
อืม
ถ้าเราเชื่ออะค่ะว่าเราเนี่ยเรารักกันนะ
อืม
ทุกวันเนี้ยเราอยู่กันด้วยความรัก
อืม
คือไม่ว่าจะทำอะไรอะ เรายังเชื่อเสมอว่า ว่า ว่าเรารักกัน
อืม
ทุกการทะเลาะเนี่ย มันจะทำให้เรามองเห็นความรักอยู่ในนั้นเสมออะ
อืม
แล้วทุกการ ทุกการที่ไม่เข้าใจอะ ทุกการไม่เข้าใจมันจะกลับมาเข้าใจกันได้ตลอดอะ นี่คือศรัทธาในความรักของกันและกันนะ
อืมใช่
อืม
ศรัทธาไม่ได้หมายถึงแค่ว่าเป็นเอ่อครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์เจ้านายกับลูกน้องเท่านั้นเนาะแม้แต่เป็นเพื่อนกันเป็น
ใช่ค่ะ
คู่รักกันนะก็ศรัทธากันได้อืม
อืม ใช่ค่ะ หรือในอีกกรณีหนึ่ง คือคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณลุงคุณป้าออมที่บ้านเนี่ย ถ้าเขาทำให้เราเชื่อได้ว่า
อืม
ทุกอย่างทุกการกระทำของเขาเนี่ยมันคือความรัก
อืม
ไม่ว่าเขาจะดุหรือเขาจะชม
อืม
นั่นคือความรักหมดเลย
อืม
บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องทั้งปลอบทั้งขู่เนาะพี่ทีเจ เวลาคนมีลูก
อืม
ใช่ไหมคะ เราไม่สามารถโอ๋ได้อย่างเดียว หรือเราไปดุไปตีเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม
นะคะ ทุกพฤติกรรมถ้าเราเห็นศรัทธาเห็นความรักที่ ที่ ที่เราเชื่อว่าเขารักเราหมดหัวใจจริง ๆ อะ
อืม
เราจะตีความได้ว่า โอเค เนี่ยความรัก
อ่า
พร้อม พร้อมจะรับทุกอย่าง เพราะเรารู้ว่าเขาหวังดีกับเราจริง ๆ พี่ลองนึกภาพตรงกันข้าม
อืม
ค่ะ ถ้าเราไม่ศรัทธา
อืม
มาพูดอะไรกับเรา เราจะรู้สึกยังไงคะ?
พี่นึกถึงอย่างนี้เลยเวลาเราอยากจะเช็คว่าใครศรัทธาเราหรือเปล่านะให้ดูว่าเวลาเราพูดอะไรไปอ่ะเขา ฟังไหม อ่า
ใช่ ข้อสังเกตอย่างหนึ่ง เวลาคนไม่ศรัทธาเราเนี่ย อะไรที่เราพูด ๆ อยู่ เรายังพูดไม่จบเลยค่ะ เขาสวนแล้ว
มันมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือสวนสองคือเงียบ
<chuckles> ไม่ฟัง
เออคือเงียบเลยไม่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 โต้ตอบ
อืมหูดับ ใช่
อ่า
นะคะ ถ้าเขาสนใจ เขาศรัทธา เขาจะถามเพิ่ม
ใช่
อืมเขาจะขอบคุณ
อืม
แล้วเขาจะรู้สึกขอบคุณที่เราอธิบาย
อ่า
แต่ว่าถ้าเขาไม่ชอบ ไม่ใช่ ไม่อยากฟัง ไม่เชื่อนะ ก็หูดับอย่างที่พี่ดีเจบอกนั่นแหละ แล้วก็
แต่ไม่ก็สวน <laughs> มีอยู่สองอย่าง
สวนเลยอืม พูดเรื่องอื่น เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องไปเลย ไม่คุย
อืม
นะคะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถเช็คได้ว่าเอ๊ะลูกน้องเราคิดกับเรายังไงในงานอย่างนี้เป็นต้นนะ
<chuckles> ใช่ เพราะบางทีเราก็เป็นลูกดื้อเนาะ ลูกดื้อก็เงียบใส่เนาะ หรือไม่ก็เถียงเลยนะคะ
อืม
เงียบใส่ ปิดประตูใส่
อืม
นะคะ แล้วพฤติกรรมแบบนี้ก็มีกันมาจนกระทั่งถึงในโรงเรียน ในที่ทำงานนะคะ
อืม
หรือแม้แต่ใน ในวัดมีไหม? มี <chuckles>
อืม เพราะฉะนั้น สรุปว่าเวลาเราคุยกันเรื่องจะพิจารณาว่าอะไรเป็นศรัทธาเออเป็นความใส่ใจเนาะหรือเป็นความเผือก
ค่ะ ค่ะ
นะ เราก็จะพิจารณาจากสี่ข้อนี้เนาะอันที่หนึ่งก็คือความรู้หรือประสบการณ์ของเขาหรือของเราด้วยเนาะอันที่สองก็คือหน้าที่เอ๊ะเขามีหน้าที่หรือเปล่าหรือเรามีหน้าที่หรือเปล่านะ
ใช่
อันที่สามก็คือ
ความหวังดีนะคะ หรือว่าความประสงค์ร้าย
อืม
นะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือศรัทธานั่นเอง
อืม
นะคะ
โอเคครับ ก็เชื่อว่าเราจะได้ได้เกณฑ์ในการพิจารณาเนาะที่จะกลับไปสังเกตทั้งสังเกตตัวเราเองและก็สังเกตทั้งบุคคลที่เราเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
เนาะว่าเป็นแบบไหนอะนะครับ
ใช่
แต่แน่นอนเวลาพูดว่าเขาเผือกเนาะอย่าลืมเนาะบางทีเขาก็เขาแค่อยากจะหาเรื่องคุยอ่าอะไรอย่างนี้เขาหวังดีนั่นแหละเขาแบบ
ค่ะ
<clears throat> อยากจะชวนคุยด้วยเนาะอยากจะรู้จักด้วยอย่างนี้นะ
ค่ะ ใช่ ก็เป็นมุมมองสนุก ๆ ที่มาชวนคุยเล่นกันค่ะ ก็เอาไว้วันนี้เราลากันไปก่อนดีไหมคะพี่ดีเจ
ดีครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจะได้มาติดตามกันอีกนะครับ
ค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ